สวัสดีครับ จอมพลเชฟริมทาง เจอกันอีกครั้งครับ วันนี้จะทำยำวุ้นเส้นโบราณโบราณ ไปดูกัน จุดไฟ น้ำเดือดแล้วครับ ใส่เส้นลงไปเลย ดูตรงนี้นิดนึง น้ำเนี่ย ผมจะไม่ใส่เยอะนะ จะให้มันคลุกคลิก เดี๋ยววุ้นเส้นเนี่ยก็จะดูดน้ำเข้าไป เทคนิคเลยนะตรงนี้ จับตาดูให้ดีๆพอวุ้นเส้นเริ่มเริ่มใสแล้วเนี่ย เราอย่าปล่อยให้มันอืด เราใส่หมูเลยครับ เราใส่หมูลงไปตอนนี้ ความหวานของหมูอ่ะ มันก็ยังอยู่ในในนี้หมดเลย ไม่ต้องไปรวนให้เสียเวลาด้วย อ่า เท่านี้เอง เท่านี้เอง ดับไฟ เราก็ทำน้ำยำเลยนะครับ เอาพริกที่เราซอยลงไป ผมเลือกที่จะซอยพริกนะ มันจะมีอีกรสชาติหนึ่ง มันจะเป็นมิติขึ้นมา ความเผ็ดของมันอ่ะ มันจะไม่ได้ ไม่ได้เผ็ดเหมือนกับตำ น้ำตาล ปั๊บเข้าไป กระเทียมดอง มะนาว สูตรของผมเองเนี่ย น้ำปลาจะเยอะกว่ามะนาวหน่อยหนึ่งนี่เราจะได้ตวงถูก สมมุติผมใส่มะนาวสองสองทัพพีนะ ผมก็จะใส่น้ำปลาสามทัพพี สองทัพพี น้ำปลาสามทัพพี หนึ่ง สอง สามนะ หอมแดง มะเขือเทศ แล้วก็ชิม โอ้ เยี่ยมกูด เมื่อน้ำยำเราเรียบร้อยวุ้นเส้นกับหมู สับที่เรารวนไว้เมื่อกี้ก็เอามาใส่ได้เลย ใส่กุ้งแห้ง ใส่ถั่ว ใส่ต้นหอมผักชี อ่ะคลุกอีกทีนึง สำเร็จแล้ว อ่า สุดท้ายเลยพระเอกของเรา กระเทียมเจียว เรียบร้อย มาชิมกัน โอ้โห เครื่องแน่นว่ะ สุดยอด อย่างที่ผมบอกเลย เคี้ยวพริกไปที่มันไปโดนพริกเม็ดเล็กๆที่ผมหั่นเนี่ย มันเป็นความเผ็ดอีกมิติหนึ่งจริงๆเลย ไม่ยากเลย ลองไปทำกันดูนะครับ อืม